สวัสดีค่ะ มาพบกับเมย์ผู้อำนวยการข่าว Acdicator เช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ หลายคนค่ะก็คงจะอยู่ในช่วงวันหยุดยาวนะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมกันนะคะว่าตลาดเนี่ยยังคงกลับมาเปิดที่วันจันทร์เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ มีข่าวอะไรร้อนแรงในตลาดเกิดขึ้นบ้างค่ะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นค่ะก็ยังคงอยู่ในภาพรวมที่ค่อนข้างดีนะคะ ตลาดหุ้นเอเชียค่ะ ปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 4 เดือนค่ะ ส่วนตลาดหุ้น NASDAQ นะคะ ก็ปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดระดับใหม่ค่ะ แม้ว่าตอนนี้นะคะ สถานการณ์แพร่ระบาดไวรัสโคโรนารอบโลกเนี่ยจะยังไม่ได้ดีขึ้นเลยค่ะ ขณะนี้นะคะ ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกรวมกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ 11 ล้านคนแล้วค่ะ โดยแต่ละวันนะคะ มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกรายวันเนี่ยเกินกว่า 200,000 รายค่ะส่วนผู้ติดเชื้อรายวันในสหรัฐนะคะ ก็พุ่งขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 50,000 กว่ารายค่ะ รัฐที่มีการติดเชื้อหนักสุดนะคะ ได้แก่ฟลอริดา เท็กซัส แคลิฟอร์เนีย และก็แอริโซนาค่ะ ซึ่งทั้ง 4 รัฐนี้นะคะ ก็เป็นรัฐที่มี GDP ค่อนข้างสูงเป็นอันดับต้นๆในสหรัฐเลยค่ะ ตัวเลขตลาดแรงงานในสหรัฐเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ออกมาดีกว่าคาดการณ์ค่ะ มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 4.8 ล้านตำแหน่งค่ะ ส่วนอัตราว่างงานนะคะ ก็ลดลงมาอยู่ที่ 11.1% ค่ะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีข่าวดีเกิดขึ้นในตลาดเช่นกันนะคะ บริษัทฟิวเซอร์ค่ะ แล้วก็บริษัท BioNTech นะคะ ที่จับมือร่วมกันคิดค้นวัคซีนไวรัสโคโรนานะคะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะ ว่าผลการทดลองวัคซีนนะคะ ที่ใช้กับมนุษย์เนี่ยให้ผลออกมาค่อนข้างดีค่ะ โดยผลนะคะออกมาว่าผู้ที่รับวัคซีนค่ะ สามารถสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากได้รับมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้เกิดไข้ขึ้นสูงค่ะซึ่งณขณะนี้นะคะ หุ้นของทั้ง2บริษัทตอนนี้ค่ะ ก็พุ่งขึ้นสูงอย่างมากเลยนะคะ เนื่องจากว่านักลงทุนนะคะ คาดการณ์ว่า 2 บริษัทนี้นะคะ จะสามารถผลิตวัคซีนชุดแรกๆให้กับโลกได้ค่ะ ทางด้านตลาดน้ำมันนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ตลาดน้ำมันก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ความต้องการน้ำมันของโลกเนี่ยค่อยๆกลับคืนมาค่ะ หลังจากที่เมืองต่างๆเนี่ยเริ่มกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง แต่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ซาอุดิอาระเบียค่ะ ก็ออกมาประกาศค่ะว่าจะทำสงครามราคาน้ำมันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าหากว่าแองโกลาและไนจีเรียนะคะ ไม่ลดกำลังการผลิตตามที่ตกลงกันไว้ค่ะ หลังจากที่ซาอุดิออกมาประกาศนะคะ ก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันร่วงลงทันทีค่ะนอกจากนี้ค่ะ ทางด้านจีนนะคะ ก็เตรียมรวมกลุ่มผู้ซื้อน้ำมันในจีนค่ะ เพื่อมาต่อรองราคากับกลุ่ม OPEC อีกด้วยนะคะ ถ้าหากทางจีนนะคะ สามารถรวมตัวกลุ่มผู้ต้องการซื้อน้ำมันได้สำเร็จนะคะ ก็เรียกได้ว่าจะเป็นศึกหนักอีกด้านหนึ่งที่กลุ่ม OPEC จะต้องเผชิญค่ะ เนื่องจากว่าจีนนะคะ มีกำลังการต่อรองการซื้อที่ค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่าจีนค่ะ เป็นประเทศผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่นะคะ หากว่ารวมตัวกันได้เนี่ย ก็จะยิ่งมีกำลังต่อรองเข้ากับกลุ่ม OPEC สูงขึ้นค่ะ ส่วนทางด้านความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและจีนนะคะ ก็ยังคงระอุอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ก็ได้ทวีตข้อความนะคะ ว่ายิ่งเขาเห็นการแพร่ระบาดในสหรัฐอเมริกา รุกรามขึ้นมากเท่าไหร่ค่ะเขาก็ยิ่งรู้สึกโกรธจีนมากขึ้นเท่านั้นค่ะนอกจากนี้นะคะ ประเด็นที่จีนค่ะ อนุมัติผ่านร่างกฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงนะคะ เพื่อเพิ่มอำนาจการควบคุมการประท้วงในฮ่องกงค่ะ ก็ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้สหรัฐมากขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะทั้งสองฝ่ายค่ะ ก็ระงับการออกวีซ่าให้แก่เจ้าหน้าที่ของแต่ละประเทศแล้วค่ะ และสหรัฐนะคะก็ใช้ภาษีกดดันจีนเช่นกันค่ะ รวมถึงตัดสิทธิการค้าพิเศษของฮ่องกงด้วยค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะ สหรัฐค่ะไม่ได้มีความขัดแย้งกับเพียงแค่จีนค่ะ แต่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ อิหร่านค่ะก็ได้ออกหมายจับประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ข้อหาสั่งฆ่านายพลโซเลมานีของอิหร่านค่ะ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ จนเกือบปะทุเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะก็ยังต้องจับตารอดูต่อไปอีกสักระยะค่ะ เพราะว่าแต่ละประเทศนะคะก็ยังคงวุ่นวายจัดการกับเรื่องโรคระบาดกันอยู่ค่ะ ส่วนล่าสุดนะคะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะแคนเยเวสต์นะคะนักร้องเพลงแรปชื่อดังของสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้ประกาศเข้าสมัครท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในสมัยถัดไปด้วยค่ะข่าวนี้ก็เป็นที่ฮือฮาอย่างมากนะคะในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ เรามาดูทางด้านยุโรปกันบ้างนะคะ ทางด้านยุโรปค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ ตลาดนะคะก็เริ่มเชื่อว่ายุโรปเนี่ยได้ผ่านจุดหนักสุดของการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนาไปแล้วนะคะณขณะนี้นะคะสหภาพยุโรปค่ะก็ได้ขยายเวลานะคะระงับการเดินทางเข้าจากสหรัฐค่ะ แต่ว่าเตรียมเปิดให้สายการบินจากจีนบางเที่ยวบินค่ะ บินเข้าสหภาพยุโรปได้นะคะ หลังจากการประกาศข่าวนี้ออกไปนะคะ ก็เกิดการเทขายหุ้นบางส่วนในตลาดหุ้นสหรัฐออกไปค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ ยุโรปค่ะก็ได้ระบุรายชื่อประเทศที่มีสิทธิ์เดินทางเข้ายุโรปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งประเทศดังกล่าวนะคะ ได้แก่จีน ออสเตรเลีย แคนาดา จอร์เจีย ญี่ปุ่น มอนเตเนโกรค่ะ โมร็อกโก นิวซีแลนด์ เซอร์เบีย เกาหลีใต้ ตูนิเซีย อุรุกวัย และก็ประเทศไทยค่ะ ส่วนอังกฤษนะคะ ก็เตรียมกลับมาเปิดผับบาร์และก็โรงแรมในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ แต่ว่าราคาบ้านในอังกฤษนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ยังคงร่วงหนักค่ะ ซึ่งนับว่าหนักสุดเป็นครั้งแรกในรอบตั้งแต่ปี 2012 ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าช่วงสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้ มีข่าวอะไรที่ Trader อย่างคุณจำเป็นต้องรู้บ้างค่ะ เปิดตลาดกันที่วันจันทร์นะคะ ธนาคารแคนาดาค่ะ ก็เตรียมเปิดเผยแบบสำรวจภาพรวมธุรกิจนะคะ จากนั้นค่ะสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เตรียมเปิดเผยดัชนีราคาผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการหน่วย ISM ค่ะ ส่วนวันอังคารค่ะ ธนาคารกลางออสเตรเลียนะคะ ก็เตรียมแถลงการนโยบายทางการเงินค่ะ พร้อมกับประกาศอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งคาดการณ์ว่าธนาคารเนี่ยจะยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.25% เท่าเดิมค่ะ ในวันพุธนะคะ ก็จะมีการเปิดเผยคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปค่ะ ส่วนในวันพฤหัสบดีค่ะ นิวซีแลนด์นะคะ เตรียมประกาศตัวเลขความเชื่อมั่นภาคธุรกิจค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีการประชุมในกลุ่มของยูโรกรุ๊ปค่ะ รวมถึงสหรัฐนะคะ ก็จะเปิดเผยตัวเลขผู้ใช้สิทธิ์คนว่างงานค่ะ ปิดสัปดาห์กันที่วันศุกร์นะคะ แคนาดาค่ะ เตรียมประกาศตัวเลขตลาดแรงงานค่ะ ได้แก่อัตราจ้างงานนะคะ แล้วก็อัตราว่างงานค่ะ ส่วนทางด้านสหรัฐนะคะ ก็เตรียมประกาศดัชนีราคาผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อค่ะ และนี่นะคะก็เป็นข่าวทั้งหมดที่เมย์เชื่อว่าจะมีประโยชน์ต่อพอร์ตการลงทุนของ Trader อย่างคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเมย์ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ